เกียร์หกเกียร์หก สุดยอด มันเป็นการแสดง สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ผมก๊อตสตอรี่นะครับ วันนี้วันนี้นะครับ เรามาพบกับจิ๊บยักษ์คันเดิมนะครับ ที่เราได้รีวิวประตูสแตนเลสนะครับ โดยช่างนิวกับช่างตีนะครับ มาบยางคลิปแรกที่เราลงไปนะครับ คลิปนี้นี่วันนี้เสร็จแล้วเป็นไง นี่ประตูสแตนเลสนะครับ ยุนยุนเสียงฟังเสียง นี่สุดยอดของแท้นะครับ แล้วก็มีขากระจกสแตนเลสครับ ขากระจกสแตนเลส วันนี้นะครับขอบคุณท่านเจ้าของรถมากครับ เจ้าของชื่อรถชื่ออะไรวะนิว
ชื่อใช้
เฮียชัยนะครับ ขอขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ที่ให้เรามารีวิว แล้วก็ให้เราได้ทดลองขับนะครับ อันนี้ก็จะมีเป็นเป็นงานสแตนเลสนะที่ทำ
อืม
ทำโดยช่างตีนะครับ ช่างตีมาบยางแล้วก็ช่างนิวครับ ช่างนิวหลานช่างตีครับ เด็กคนนี้ฝีมือดีสุดยอด เชื่อผม เชื่อผมนะครับ แล้วก็จะมีงานอ่าขากระจกเนาะขาไฟข้างบน
อ่าขาไฟข้างบน
นะครับขาไฟข้างบนแล้วก็ติดตั้งกระจกมองข้าง กระจกมองข้างนี่มองง่ายมากครับ ก็จะมีสามบาน นี่ครับ ด้านนี้คือกระจกกระจกสองหมาครับ แล้วอันนี้ก็กระจกข้างซ้าย นี่นะครับ ดูหน้าตาอันรอเราเป็นไง
รถนะรถนะ ไม่ใช่คน รถนะ
รถนะครับรถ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 พูดผิดพูดผิดอ่าอันนี้คือรถรถนะครับอย่างรอครับผมอย่างเฟี้ยว ไปเดี๋ยวเรามาชมนี่นะครับ มือเปิดมือเปิด handmade นะครับ อันละประมาณสี่ล้านห้าครับ นี่นะอันละสี่ล้านห้านะครับ
กีบนะ
กี่ <laughs> นั่นแหละโอเค
กีบกีบ
เดี๋ยวเราเปิดดูภายในกัน นี่ นี่นะครับ สวยงามครับผม นี่ครับ อันนี้ อันนี้เปิดจากด้านในครับ อันนี้เป็นเป็นงานสร้างทั้งหมดเลยนะ ตรงนี้คืองานสร้างทั้งหมด นี่ครับ เจ้าของเขาอยากติดแอร์นะเขาก็เลยมาทำประตูใหม่ครับ
อืม
กระจก ครับเลื่อนเลื่อนเปิดเลื่อนปิดได้ นี่ครับ สวยงามมาก ผมนี่ เห็นแล้ว อยากได้ขึ้นมาทีเดียวเชียวนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ ไปลองขับให้ดูกันไปสาม สี่ เฮ้ยบอกถอยหลัง กลายเป็นคนขายาวแล้ว แม่โวหอนอย่างนี้เลย ไอ้ไอ้นี่ slow อินเตอร์มันอยู่สี่ใช่ไหมนิว
อ่าสี่
อ๋อ ใช้ได้นะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ว้า ยอดไอ้กลับรถไหนอ่ะข้างหน้าเลยป่ะ
ได้ เนี่ยเนี่ยทอยรถออกอ่ะ
คลัตช์โคตรนิ่มอ่ะจริง
นิ่มคันนี้คลัตช์นิ่ม
นิ่มมาก
นิ่มแคบเลย
เฮ้ยเบรกเขาดูดีนะจึ๊บไอ้จึ๊บ
เบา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  ลืมระเบาะไม่มีนะฝั่งเนี้ย
เฮ้ยบอกพิเศษ เขามาจากไม้
เอาเข้าหนึ่งเข้าหนึ่งเข้าหนึ่ง
แล้วหนึ่งแล้วหนึ่ง
เออนิดเดียวเออ
นิวโลมาลองขับเล่นแล้วมั้งทีแรกอ่ะ
เฮ้ยยังไม่ได้ร้อง
เอาเหรอ
เขาบอกมางี้
ฮะ
เขาบอกมา
มันก็มองง่ายอยู่นะกระจกกระจกอ่ะเออมองง่ายอยู่ เพียงแต่ว่าตำแหน่งมันแปลกๆไง มันจะเป็นแบบหัวยาวที่มาถอยหลังมากว่านี้หน่อย
อืม
อันนี้มันกึ่งกลางระหว่างหัวสั้นกับหัวยาวหน้าหน้าหน้ามันน้อย เกียร์หกเกียร์หก สุดยอด มันเป็นการแสดง
ว้าว ว้าว เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมได้มาขับจิ๊บยักษ์คันนี้ให้พี่ๆ เอฟ ซี และคุณผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันแล้วนะครับต้องบอกว่าเสียงเครื่องนี่ ดังสนั่นหวานเจี๊ยบมากครับผมเล้าใจนะครับเล้าใจวัยรุ่นเลยทีเดียวเชียวนะครับขอขอบคุณเฮียชัยนะครับท่านเจ้าของรถนะครับขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ผมได้มาถ่ายคลิปนะครับผมแล้วก็เผยแพร่ให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้ชมกันและ อีกสองท่านเลยที่ขาดไม่ได้ก็คือช่างนิวและช่างตีนะครับที่ สร้างสรรค์ผลงานมาให้พวกพวกเราได้รับชมกันครับผมถ้าใครสนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามช่างตีช่างนิวได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้โทรติดต่อสอบถามกันนะครับราคาไม่แพงครับผมผลงานไว้ใจได้ฝีมือสวยงามครับ สำหรับ ท้ายนี้ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมผลงานของช่อง ก๊อต สตอรี่ นะครับ ฝากทุกๆท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง ก๊อต สตอรี่ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า และผมจะนำคลิปวิดีโอดีๆนะครับ เด็ดๆ มาให้พี่ๆ เอฟ ซี และคุณผู้ชมทุกๆท่านได้รับชมรับฟังกันแน่นอนครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
You look into my eyes and I felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer now, waiting for you. But tomorrow is lonely.
I just want to say that.
The moonlight surround us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me if you want to.